เจ๊อ๊อดจะบินจะบินไปจังหวัดอะไร หนองบัวลำพูนไปทำบุญนะฮะ ต่อเนื่องฮะ คลิปก่อนหน้านี้เจ๊อ๊อดทำผัด เขียวหวานไก่ไม่ใส่กะทิ ตอนนี้เมนูนี้ก็เขียวหวานเหมือนกันแต่ว่าเป็นแกงเขียวหวานเนาะแกงเขียวหวานก็เลยต้องใส่กะทิ เพราะฉะนั้นกะทิลงไปพริกแกงตามลงไปกระทะไม่ต้องล้าง เพราะว่า
ไม่ได้สกปรกนะคะ แต่มันเมนูเหมือนกันใช่ใช่
มันเป็นเขียวหวานเหมือนกัน ความเข้มข้น
อ่า
<laughs> อ่าตอนนี้ ครบทีมเลยฮะร้านเจ๊อ๊อดยืนกันแน่นเลยเนี่ยสี่คนสี่แม่ครัว อ่าสวัสดีเจ๊อ๊อดครับ
สาวงามสาวงาม
สวัสดีเจ๊หน่อยสวัสดีครับอาจารย์ต้อย ป้าแดงทำพะแนงอยู่พะแนงนี่ต้องเคี่ยวนะก็เลยข้ามมา ข้ามมาสองคลิปเลย
อันนี้มีสองกระทะแล้วค่ะ
อ่ะ อันนี้สองกระทะ
ไม่กลัวแล้ว
อ่า
ขอญาตแล้วทีเนี้ย เอาเอาถั่วเดี๋ยวมาเอา
<laughs>
หน่อยกินถั่วก่อนว่าผ่านไหมถ้าผ่านก็เอาแต่ถ้าถ้าผ่าน
เออ
ผ่านใช่มันมีงวดที่แล้วไม่ดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคนชื่อโอภาสบอกว่าถั่วมันเก่ามันมัน
อืม
น่าจะซื้อไปสามสิบบาท
นี่แอดแอดมินไลน์แอดมินไลน์กลุ่ม
โอเคแล้วต้องกินมาก
ใช่กินเลยชัวร์
ก็เจ๊อ๊อดก็ต้องขออภัยเรื่องถั่วนะฮะบางทีดีมั่งไม่ดีมั่ง เจ๊อ๊อดก็พยายาม คิว ซี แล้ว แต่ คิว ซี ไม่ได้ทุกเม็ดเนาะถั่ว อ่ะ เจ๊หน่อย
นะ
นินทาคู่ซีหน่อยดิเนี่ยเขาจะบินแล้วเนี่ย แล้วเขาไม่ยอมรับนะเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้คุยกันบอกว่า เขาตั้งฉายาแล้วเจ๊อ๊อดใจแตก
เดี๋ยวใจแตก
เออ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
อาอาจารย์อะทำพี่สาวหนูใจแตก
เห็นไหมผมไม่ได้พูดเองเห็นไหมล่ะ
เขาจะไปทำบุญ
ในไลน์ในไลน์กลุ่มเนี่ยแอดมินเขายังบอกเลย
โอ้ปักปั๊มกัน
<laughs> เออแต่เจ๊หน่อยไม่ไม่ไปอ่ะ
ติดภารกิจ
ส่งส่งที่พักส่งอะไรไปแล้วขับรถตามไปได้นะ
อืม
<laughs>
เออจริง
ใช่
ฮะฮะฮะ
ไกลไกลใช่ไหม
บิน บิน
<laughs>
ถ้าบินไปได้แต่ต้องขับรถไม่ขับ
ขับรถเจ๊อ๊อดเขาขับรถเก่ง วันนั้นเขาขับมาโทรหาผมว่า
แต่เร็วเร็วมาก
อยู่อยู่ที่เถินกี่ทุ่มนะ
เหินน่าจะประมาณ สี่ สามทุ่มไม่ใช่เหรออาจารย์
เออ แล้วพอตีสามเราก็มายืนคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
ง่วงมากเลย
<laughs> ฮะ
ง่วงเลยตอนนี้
ง่วงมากเหรอ ก็ก็หลับหลับหลับไปขับไปก็ได้
เออเออเออไม่ได้ไม่ได้อาจารย์
สอนน้องดีๆหมดเลยนะอาจารย์
<laughs> เจ๊อ๊อดก็เคยหลับในมาแล้วเนี่ยเคยเล่าอ่ะ
เจ๊ก็ไม่เคยนะเขาแบบครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นหลับในเลย
อ่ะ
แล้วจะมีครั้งต่อไปเปล่าก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเลย
เอ้ยเราก็รู้ตัวแล้วต้องมีสติเลยเจ๊
ฟักลงไปแล้ว อ่าเดี๋ยวใครที่คอยติดตามเจ๊อ๊อดว่าอ่าเป็นยังไงเจ๊อ๊อด ทานยาแล้วเป็นไงอ่ะต้องส่องให้ดู ส่องความสวยเจ๊อ๊อดให้ดู
โอ้หางกะทิใส่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งกำลังจะ on tour กำลังจะ on tour
หัวกะทิใส่แล้วอยู่แล้ว
นี่ฮะ จนจนขนาดนี้คนสั่งเข้ามาเยอะก็เลยต้องเอามาวางรอลูกค้าอยู่เนี่ย อ่า เพื่อนๆ
เผื่อ
นี่ฮะ นี่เป็นตัวแชมพูนี่ตัวยาสมุนไพรแคปซูล อันนี้เป็น จะเรียกว่าอะไรดีท็อกเป็นไฟเบอร์นะดีต่อสุขภาพลำไส้
เดี๋ยวดับไปแล้ว
กะทิลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างทอด ให้ชิมหน่อย
หัวกะทิลงไป
ขายไงดูก่อนว่า
กระทะนี้
เฮ้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย
ชิมไงคนละตัวกิน
<laughs>
โอ้แล้วนี่คนเต็มร้านให้คนละ
เยอะ
พ่อ
ตัว
พ่อค้าขายปลา
เหยียบเหยียบ
ขายปลาแดดเดียว
ตัวไม่ใหญ่
จะมาส่งเสริมการขายก็ถือปลามา
ปลาติวอะ
ถือปลาซิวมาให้
จะขายไง
ซื้อปลาเข้าแถวมาให้
ขายอ่ะให้ให้คนเติม
ว่าจะดูว่ามันอร่อยเปล่า
อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย สองร้อยเหรอ
แต่มันเบา
เหรอ ดูได้มีปลาแป้นแก้วเปล่า อ่า
ทอดยาก
ถ้ามันทอดลำบาก
เจ๊แช่น้ำก่อน
น้ำมัน
แช่น้ำแล้วแบบไปทอดนี่นะ ทอดนุ่มหน่อยแต่ถ้าอย่างนี้ลงไปนะแข็ง
ไม่
น้ำมันแบบอันนี้เลย
ติดแล้วก็อ่ะ
อ่ะแปลว่าพะแนงเสร็จ ทำคลิปที่แล้วเสร็จคลิปนี้นะฮะแต่น่าทานมากเลยอ่ะ วันนี้ต้องจัด เอามา เจ๊หน่อยประจำที่ เมนูนี้ต้องใช้หลายคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องปั้นปลากายใส่เนาะ
เออใช่
ปลาทำเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อปลากายเสร็จแล้วใช่ไหม
ปลาทำเสร็จแล้ว
อ๋อครั้งนี้ปลากายลวกลวกมาเป็นลูกชิ้นมาแล้ว นึกว่ามายืนปั้นแบบวันนั้นอีก
ไม่ไม่เราไม่เอาเรารู้ว่างานเยอะ นี่ ปั้นตอนไหนคะ เขาจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
อ่าเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือรอรอฟักสุกนั่นแหละ
แรงเยอะมาก
อ่า วันนี้วันเสาร์ฮะหลายเมนู หัวลงไปอีก
อ่ะแดงน้ำใส่ เยอะ เคี่ยวแล้วก็แช่ เคี่ยวหน่อย เคี่ยวทำนั่นน่ะ ลองน้ำราดนะ ต้องเคี่ยว
เจ๊ก็ไปบอกเจ๊เขาขายใครก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ที่อุตรดิตถ์
ลำคาญ
<laughs>
จะสอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยกับข้าวมีเยอะแยะเลยนะ มันจะคิดได้ว่าจะเอาอะไรใส่บาตรโอ้โหกับเจ๊ ให้มันทันใจหน่อยนะ
แกงฟักนะจานมันใส่กะทิเยอะมันดูดกะทิ
ใช่ มันดูดเหรอ
อืมดูดกะทิ
อ๋อ ฟักมันมันตัวฟักมันดูดน้ำเข้าไป
อืม เขาไล่ออกมาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ร้านเจ๊อ๊อดแน่น
พลากรเยอะ
อบอุ่น อบอุ่น <laughs>
ก็ ตักที่ให้เลยเอาตักไป ไหวมันก็ไม่ไหวนะเจ๊ไม่ได้เลย
ใช่
ค่ะ
พะแนงสันคอหมูก็น่ากินฮะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง สันคอหมู
อาหาร เปิด
ร้านเนี้ยหมูอะมัน
เปิดแครอทตะล่อนมั้งมันเนี่ย
ฮะ
เปิดแครอทตะล่อนมั้งเปล่า
<laughs> ทำไม เห็นเห็นว่าชอบกินกะทิเหรอ
อาจารย์นะชอบกินกะทิอาจารย์น่ะ
<laughs> วันนี้วันนี้ไม่มีเรื่องเล่าอีกเหรอ
อะไรเลยอ่ะ
<laughs> เรื่องเล่าลูกแฝดเจ๊อ๊อดขำไม่ทัน อ้าว กระชาย ลงไปแล้ว อ๋อแกงปลาต้องมีใส่กระชายเนาะ อืม รากผักชีป่ะ
รากผักชี
อ่า สูตรเจ๊อ๊อด เขียวหวานเจ๊อ๊อดต้องมีรากผักชี
อร่อยเขาเรียกอร่อยทุกเมนู จำไม่ได้
ไม่เคยก็บอกลูกถึงได้ว่าไม่เคยทำให้ลูกกินเลยนะคะ อะไร หลานว่านะทำไมไอ้สโนว่าเจ๊ว่าไงอะ ก็เคยกินก็คงน่าจะรู้อะ ทำไมอะไอ้สโนว่ายายทำไมไม่เคยทำลูกตัวเองกิน
<laughs>
ยายทำให้คนอื่นกินก็อ๋อของคนอื่นเขาให้ตังค์ยาย
เออใช่
ยายก็จะได้เอาตังค์ที่เขา
อืม
ซื้อซื้อของยายไปให้หนูเรียนเหรอคะ
มา <laughs> โดนโดนโดนต่อว่าเอามาให้เพิ่ม
ต่อว่า
โดนต่อว่าเอามาให้เพิ่ม
เดี๋ยวได้ตั้งทอด
อืม
บอกให้ให้ห้าตัวที่เอามาเพิ่มอยู่เดี๋ยวนี้
พอเห็นอยู่เยอะไง <laughs> กลัวตีกัน
เอาลูกปลามาให้
พ่อค้าขายปลาฮะ
ถ้าเด็ก
จะโปรโมทสินค้าก็เอามาให้ชิมก่อน
คือกินได้ ข้างล่าง
แล้วมีอะไรกัน
หอยลายไม่มีก็ไม่รู้ทำ
ลายไม่มี
มืดเลยมืดเลย
จบ เห็นไหมก็ยังเป็นอาถรรพ์อยู่อีกเจ๊อ๊อดผมก็ไม่ได้กินหอยลายสักที
วลามันวลามัน
<laughs> อาถรรพ์หอยลาย
ไม่รู้อ่ะ
เวลาก็ไม่ค่อย ถ้าไม่ไม่ลงตลาดมันก็ไม่เอา พี่แกเจอพี่ ไม่น่าจะมีอาจารย์
ไม่มีนะหนา
เอาซื้อทิ้งสิบโลด้วยไม่ได้ซื้อน้อยไง แต่ไม่มีได้สักห้าโลก็ยังดีเนาะ
อืม
นะ
เอาให้เจ้าที่เขาสั่งไว้เนาะ
พี่หน่อยลองเดินไปดู
เจ๊หน่อยจะไปดูอะไรไปดูหอยลาย
ตำรวจหอย
ไปสำรวจหอย
ไปดูหอย
ไป
จะไป
จานจะไปดูหอยเหรอ
ไปดูด้วยดูด้วย
เฮ้ยย้ายไข่ฉุนไปนะ
จานจะไปดูด้วยเหรอหอยอ่ะ
มา คุ้ม
ไข่ฉุนพี่จะพาเจ๊ไปนะ
คุ้มกัน คุ้มกันเจ๊เขาสั่งให้ตาม ไป ตามหาหอยลายไปดูหอยลายไม่มี
ไม่มีหอยลายไม่มีเลย
ตามดูหอยลายฮะ ตามสาวๆไปดูหอยลายอ๋อเขาเรียกเขาซอยนี้ธรรมดาเห็นจะมีร้านหนึ่งอยู่ทางนี้ นี่นะว่าเขาไปดูร้านซอยนี้ <laughs> ไปเดินถามเขามีหอยเปล่ามีหอยเปล่าแล้วไปถามผู้ชาย
หมดแล้วจาน
ไม่มี
สองร้านนี้ไม่มีก็ไม่มีแล้ว
แล้วเมื่อกี้ได้ยินอะไรไปถามเขามีหอยเปล่ามีหอยเปล่าไปถามผู้ชาย
ถามแล้วเขาบอกไม่มี
เออเขาไม่มีสิเขาเป็นผู้ชาย
ถามก็แล้วจานเขาบอกเขาไม่มีเขาถามผู้ชายเขาบอกไม่มี
<laughs> เออ
ถ้าเขาเปิดเขาอาจจะมามีก็ได้
ไอ้น้องนี่มาเขามาจากตลาด
เออ
อะไรนะการสะพานตาล
อ่า
ถ้าถ้าสมมุติว่ามาสายเราก็ผัดได้นะ
ขับ ขับรถไปซื้อให้แกไหมไปมหาชัยกันไป
ไปจริงเปล่าจานไปเปล่าไปจริงนะ
<laughs> กลับมาเจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดกลับคอนโดไปเรียบร้อยแล้ว ผลไม้สวยมะม่วงน่าทาน
เฮ้ย มาถ่ายอะไรไว้หน่อย
<laughs> นี่
ถ่ายอะไรวะ
นี่ไงมาถ่ายมะม่วง
ไข่มะม่วง
มาถ่ายมะม่วงมะม่วงน่าทาน
โล
โลยี่สิบโหลูกหนึ่งก็จะโลแล้วเนาะลูกใหญ่
ไม่เจ๋งแสบ
มหาชนก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา <laughs>
เนี่ยเดี๋ยวไปนะ
เจ๊หน่อยเขาก็เจ้าแม่ตลาดเหมือนกันนะฮะเดินเดินไปมุมไหนเขาก็ทัก อ่ะไป หาให้ได้ ยืนยันนะฮะ ทั้งตลาด ไม่มีหอยลาย
ไอ้ส่ง ไอ้ส่งก็ยังไม่มา
ลำบากแน่เลยไม่นอน
จอยเขาเก่งเนาะ บังคับ
ไม่ได้นอนเลย
เออ
ใช่
นั่นขอจะปอกกระท้อนหนึ่ง
ใช่
ขาวจั๊วะเลยอ่ะเฮ้ยหัวจะไปแล้วเหรอเอากระท้อนเหรอ
แช่แช่
ค่ะ เดี๋ยวยังไม่เสร็จดี ยังไม่เสร็จดี
เสร็จแล้วกระท้อนเสร็จแล้ว
ไม่ค่ะหนู
อ๋อของหนูยังไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
กำลังคิดว่าจะซื้ออะไรอีกก็เปล่า
อะไรวะ
อ่านี่ฮะอันนี้ต้องรอฟักสุกสีสันน่ารับประทานมาก
กินก๋วยเตี๋ยว มาทุกวันไหม ก็เกือบทุกวันนะคะ ที่ตู้เย็นมันใช้เก็บของเอวัตถุดิบหลานนะพวกทำเบเกอรี่มัน อะไรก็แบ่งแบ่งกันไป สงสัยจะมีหนูกินคนเดียวแหละ ไม่มีใครเขากินด้วยเลย ไม่มีใครร่วมแจม
อืม
หาของ แปลกดีเนาะ เอาผลไม้มาทำประเทศไทยนี่เก่งเนาะผลไม้มาทำแกงอ่ะ
มีร้านหนึ่งเขาทำแกงจืดชมพู่
แต่ยังไม่เคยลอง
แกงจืดชมพู่
เนาะ
อืม มาแล้ว
ร้านพัฒดา
เส เสนอเสนอเมนูใหม่เจ๊อ๊อดเหรอแกงจืดชมพู่
ใช่ยังไม่แต่ยังไม่เคย
<laughs> เป็นแกงจืดใส่หมูสับอย่างเงี้ยเหรอฮะอ่า
เทส ใช่ค่ะใช่ แต่ยังไม่เคยลอง ว่าจะลองสักที
ใบมะกรูดนะ ใบมะกรูดก็เด็ดมาจาก
มันจะเหมือนอะไรอ่ะอาจารย์มันจะเหมือน
บ้านอาจารย์ต้อยนะ
หน่อไม้หน่อไม้เปรี้ยวนะเจ๊
ฮะ
กระท้อนนะเนาะ
สับปะรดไหม
เหมือนแกงสับปะรดเหรอเหมือนแกงคั่วสับปะรด
เหมือน อาจารย์ต้อยก็หัดมาที่ชิมแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันคล้ายๆหน่อไม้เปรี้ยว
อ่า
เพราะมันมีความเปรี้ยว
อ่า
แต่มันก็จะเป็นหอมกระท้อนมันเป็นกลิ่นกระท้อน
อืม คนไทยนี่นะสุดยอดนะ ผลไม้มันทำ
แล้วมันก็จะไม่เลี่ยนนะคะเพราะมันจะ
เอาน้ำมา
เหมือนน้ำน้อยเลย
เอาเนี่ยน้ำมันน้อย มันดูด
อืมใช่
ดู
เดี๋ยวดูดอีกเนี่ยพอจะ
ที่มันดูด
ใช่
ขายมันดูดแบบ
กะว่าเดี๋ยวเอาไปเนี่ยจะไปราดขนมจีนให้พี่โรกินนะ
ใช่วันนี้ต้องขนมจีน
มาเร็วแบบ
ใช่ฮะ ระวังฮะระวังครับ <laughs>
แล้ว จ้อยอยู่ตลาดต้องใช้ทักษะหลายอย่าง
ใช่
อุ้ย
ผมเนี่ยถ่ายไปหลบสิบล้อไปอ่ะ
เดี๋ยวก็เข็นหมู
เดี๋ยวก็เข็นหมูเดี๋ยวก็เข็น
ได้ออกกำลังกาย
ใช่ อ่านี่แหละน้ำกำลังดี จะได้ตักใส่ถุงแล้วก็ ไปราดข้าวราดขนมจีนได้ครับ อืม
นี่ไม่ใช่กระทะทองแดง ใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวหน่อยลงไปนอนได้สบาย
เนี่ยอาจารย์ไปถ่ายถ่ายทั่วๆไปใหญ่ อันนี้มีไหม
มีแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเต็มกระทะอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ทำขายอ่ะ
อ่าทำขายอะยัง
ส่วนใหญ่ก็เห็นอาจารย์ไปถ่ายอ่ะเจอแต่ลงหม้ออย่างเดียวไม่เหรอหม้อ
ใช่
ใส่กระทะชงง่ายตักง่าย
ใช่
นะ
ถ่ายทำคลิปอะชอบนะชอบให้ให้อยู่ในกระทะเพราะภาพมันได้เห็นภาพสวยถ้าอยู่ในหม้อมันไม่ค่อยมันมันมันจะ
พื้นที่
ภาพใช่ ใช่เวลาเวลาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวย ได้ภาพ อ่าเติมน้ำแล้วก็ต้องปรุงเพิ่มฮะ
อ่อนเผ็ดอ่อนหวาน
ใช่
ขาดอร่อย เติมน้ำแล้วไปเลยอ่ะ
น้ำเกลือ
เกลือ
แล้ววันนี้มีเชลชวนชิมเยอะเลยนะพี่แดง
วันนี้วันวันนี้โอ้เต็มร้านเลยวันนี้
ไก่วันนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่นี่
ใส่อะไรคะนี่ใส่
ดอกเกลือ
นี่ค่ะพี่
<laughs>
ดอก ลากยาวเลย
ก็
ฮัลโหลพี่วัดอยู่ที่เดิม
เอฟ ซีที่เพิ่งมานะตอนนี้
นะพี่ก้อย
ได้ได้
ตีสี่ครึ่งใกล้ตีห้า ถ้าจะให้ปลอดภัยนะโทรมาหาเจ๊อ๊อดก่อนนะจะ
อร่อยนะขาหมูตุ๋นนิ่มเลยนะ
ยังไม่ตีห้าหรอคะ
ยังยังให้นู่นนะในนาฬิกา
ตีสี่
เผ็ดกับ
ตีสี่สี่สิบ
แต่อร่อยรับรอง
แล้ว สรุปแล้วแกงอะไรเพิ่มพี่แดง ทำอะไรเพิ่ม
<laughs>
หอยลายไม่มี
ใช่คงหมดเมนูแล้วมั้ง
มันมันมันบางทีมันมันนั่นไม่มันโตเลี้ยงตรงไม่ทัน
เขาบอกเมื่อวานเต็มตลาดเลยหอยอะวันนี้หอยเลยไม่มาเลย เจ๊อ๊อดเมื่อวานเต็มตลาดเลย
ร้านส่งก็ยังไม่มา
เพราะว่าพวกนี้เขามาจากแหล่งเดียวกันจานสะพานปลาร้านนี้ไม่มีร้านนี้ก็ไม่มี
ใช่ ใช่
แล้วก็ให้เอาอีกทีสาย
อ่าเติมน้ำแล้วเคี่ยวหน่อยฮะ ตอนนี้รออย่างเดียวคือรอ
น้ำตาลอ่ะคือหวานไม่เหมือนกันนะ
รอฟัก
น้ำตาลปี๊บก็หวานอย่างน้ำตาลทรายก็หวานอย่างก็ต้องใส่
สุก เดี๋ยวดูฟัก ใสก็ใช้ได้
ต้องใส่ทั้งสอง
ใช่
พริกที่ปลาใส่แล้วเนี่ย
ไม่ พอละเดี๋ยวแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
ช้อนชิมช้อนทอง
นี่
อ่า
โรยเสน่ห์
โอ้ยโหระพาช้างไปเบลอเทอร์เลย
ใช่นี่ของตู้ไหม
อันนี้เรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก
ปักมาเลยปักไป
ต้องใส่มะเขือพวงไหมไม่ต้อง
ไม่ต้อง
นี่ยังติดใจแกงเนื้ออยู่เนาะแต่อาจารย์ต้อยไม่ทานเนื้ออยู่แล้วนะไม่ทาน เคยไปเมืองกาญแล้วก็ไปทำเขียวหวานเนื้อกัน
แต่มันจะหอมนะคะถ้าแกงเขียวหวานเนื้อเนี่ย
ใช่
อาจารย์อย่าเพิ่งไปพูดว่าเอาจะไปโน่นไปเมืองกงเมืองการอย่าเพิ่ง คือต้องเอาเอาให้ใกล้ๆชัวร์ๆแล้วค่อยบอก
ปิดร้าน
อืม
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวมึงไปหรือมึงไม่ไปไม่ได้หรอกป้า
<laughs>
เอาชัวร์ๆก่อนอย่างเงี้ยไม่ไปไม่ได้แล้วจองตั๋วแล้ว
ใช่ อ่ะประกาศคลิปนี้ยังไม่ได้ประกาศหยุดวันไหนจะหยุดวันไหน
ไม่ทันแล้วว่าอาจารย์
คลิปนี้
หยุดวันที่สิบเอ็ดอาจารย์ออกไม่ทันหรอกไปกลับมาแล้ว
ใช่ไปกลับมาแล้ว เจ๊อ๊อดจะบินจะบินไปจังหวัดอะไร หนองบัวลำพูนไปทำบุญนะฮะ
แต่เอาจะบอกอุดรเอาไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่
ไปกับ จังหวัดอุดร
รอยต่อจ้ะ
อุดร
รอยต่อ
ใช่เมื่อก่อนเป็นอำเภอ หนองบัวลำพูนะเป็นหนึ่งเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดอุดรแล้วเขาก็แยก
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นจังหวัด
อ่าแยกเป็นจังหวัด
พอคนเยอะ
ตามอ่าประชากรเยอะเข้าหลักเกณฑ์ก็เปลี่ยนแยกเป็นจังหวัด
เอาแกงลูกชิ้นเขียวหวานกับพะแนงถุงแล้วก็ใส่บาตรแกงลูกชิ้น
อ่า เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ก็ ร้านเจ๊อ๊อดก็ตลาดวัดกลางเนาะวัดกลาง ใครจะมาก็ search คำว่าตลาดวัดกลาง แล้วก็ใครที่ จะสั่ง อาหารเสริมสุขภาพ ของเจ๊อ๊อดนู่นนะ ใส่ถาดอยู่นู่นนะลูกค้าเตรียมมารับ นี่ฮะ ก็โทรตามเบอร์นี้ครับเพื่อนๆ อ่า งั้นก็คงประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ
เขียวหวานไก่ อันนี้เขียวหวาน
ลูกลูกค้าลูกค้าอ่ะรถมารถมาลบลบ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
<laughs> ได้ไปแล้ว เขียวหวานเขียวหวานปลากายก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณเจ๊อ๊อดครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊หน่อยสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บอาจารย์ต้อยครับ
เรียบร้อยนะคะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในออนทัวร์ไปหนองบัวลำพูนะครับ ไปทำบุญกัน นะ เจอกันคลิปต่อไปครับ